โอ้แป๊ก อ่ะสู้ต่อสู้ต่อเสียดายมากเลย น่าจะออก73ไม่ออก78เฉย
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอ ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอ
อ่ะเข้ามาแล้วฝากแชร์ก่อนนะ
ห่วงหาทุกเวลาทุกนา
รัฐบาลแจ้งแล้วนะคะว่าลงวันไหนนะ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
อ่ะสวัสดี 3,600 ท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะแม่ อ่ะ
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่ รอเธอคนดีฉันมีรักมัน อย่าลืมวันสวรรค์สว่าง
ใจซื่อต่อกันไม่
อ่ะ รัฐบาลหนูแจ้งแล้วนะคะว่า มันมีดราม่าหลายอย่างลงก่อนซื้อไม่ได้ลงช้าซื้อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็มาคิดดูแล้วอ่ะเดี๋ยวลงให้นะคะวันที่27ธันวา นะคะ27ธันวาคม นะคะแล้วก็เดือนนี้หวยมันออกวันที่30ใช่ไหมคะแม่หวยมันออกวันที่30ธันวาซึ่งตรงกับวันพฤหัสอีกแล้วรู้สึกว่าดูปฏิทินมาเนี่ยเดือนนี้หวยออกเดี๋ยวขอดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
มนต์เสียงเพลงมันเล่นกัน
ขอดูปฏิทินสักครู่นะแม่นะ
โปรดเถิดคนที่ฉันมีรักมัน
อย่าลืมวันสวรรค์สว่าง
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ดังเหมือนมีหยาด
หวยออกวันพฤหัส นะคะ16งวดที่ผ่านมาก็ออกวันพฤหัสนะคะ เดือนนี้หวยออกวันที่30นะจ๊ะซึ่งวันที่31เป็นวัน สิ้นปีแล้วก็วันที่1เป็นวันปีใหม่ ก็เลยต้องออกวันที่10 30นะจ๊ะถูกต้องนะถูกต้องนะอันนี้ก็ เขาก็ออกเขาแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วแหละอ่ะ กล่องสุ่มหนูเปิดแล้วนะ กล่องสุ่มรอบนี้นะคะมีทอง1 บาท ให้ไม่รู้ใครจะได้นะคะแต่ไม่ได้ทุกคนนะคะบอกแล้วเขาว่ากล่องสุ่มนะ กล่องสุ่มนะจ๊ะกล่องสุ่มรอบนี้ นะคะมีทองรางวัลใหญ่คือ1 บาท นะคะแล้วก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็น 0.6 กรัมหรือเปล่านะคะใช่ 0.6 กรัมมาอ่ะนะคะไม่ดราม่านะคะของคนไม่ดราม่าบางคน F กล่องสุ่ม299จะเอาทองอย่างเดียวเลยไม่ได้ย้ำนะคะว่าสุ่มนะคะ ตัดดราม่าคำว่าสุ่มนะคะตัดดราม่านะคะตัดดราม่าให้ทุกคนเข้าใจคำว่าสุ่มนะ ต้องเข้าใจคำว่าสุ่มนะคะถ้าคุณแม่ F มา299จะให้หนูใส่ทอง1 บาททุกคนเลยโอ้ไม่ไหวค่ะไม่ไหวนะคะย้ำว่าสุ่มนะคะรอบนี้กล่องสุ่มมีทอง1 บาทให้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะแล้วก็กล่องสุ่มแน่ๆเลยลูกค้าจะได้รับเป็นเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลเพจนี้เพจจริงไหมคะบอกเวลาด้วยค่ะ ตอนนี้คนดูหน้าไลฟ์สด 5,000 6,000 แล้วนะคะตอนนี้ 18:46 น.วันนี้วันที่ วันพฤหัสบดีที่ วันนี้วันพุธใช่ไหม วันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธที่22เดือนธันวาคม 2564 ตอนนี้เวลา 18:46 น.กล่องสุ่มใครจะรับใส่เข้ามาได้นะคะรหัส88รหัส88นะคะอ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะฮานอยเอ้ยไม่ใช่ลาว หนูฝากเลขประทัดด้วยนะวันนี้หนูไปวัดพังม่วงมา ไปไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็ ไปจุดประทัดมา 20,000 นัดนะคะแล้วก็ได้เลขหางประทัดมาหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วเพราะว่าโพสต์ให้หน้าเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้เล่นฮานอยแล้วก็ลาวแค่นั้นพอจบนะคะ ไม่ใช่รัฐบาลนะจ๊ะหรือว่าใครอยากจะไปตามก็แล้วแต่นะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะคะ อ่ะกล่องสุ่มรหัส88ค่ะใช่88ค่ะกล่องสุ่ม88รหัส88นะคะ รอบนี้ไปกล่องสุ่มมีอะไรบ้างหลายๆคนถามหนึ่งลูกค้าที่จะต้องได้รับคือมีเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลแน่นอนเพราะว่าหนูขายเครื่องรางของขลัง2พิเศษคือรอบนี้เรามีสุ่มนะคะ สร้อยคอทองคำน้ำหนักมูลค่า1 บาทเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็มีรางวัลย่อยๆอาจจะเป็น 0.6 กรัม 0.4 แล้วก็เงินสดนะคะ เงินสดหนูไม่ได้เวอร์นะแม่นะหนูไม่ได้ใส่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะคะ ต้องชี้แจงก่อนนะคะหนูให้ตามความเหมาะสมและตามความจริง นะคะไม่ได้เวอร์จนเกินไปแค่ทองนี่ก็เวอร์บอกไม่ให้ไม่เวอร์ทองบาทหนึ่งเวอร์เลยนะใครได้
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ ยินที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่
รหัส 88 ค่ะ กล่องสุ่มใครรับกล่องสุ่มกล่องละ299 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ รหัส 88 ค่ะ มันมีระบบดูดแม่ร้านหนูมีระบบดูด เวลาถ้ามีระบบดูดเข้าไปแล้วนะคะ หมายเลขบัญชีขึ้นเลยนะคะ จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งขึ้นมาให้เราเลย แล้วก็มีหมายเลขบัญชีให้พร้อมด้วยนะคะ ค่าส่ง0 บาท กล่องละ299ค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคืออย่างน้อยแน่ๆเลยคือเครื่องราง กลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ